โรงเรียนบ้านหัวหมู ตั้งอยู่ที่บ้านไผ่ทองพัฒนา ตำบลก้ามปู อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 บริหารงานโดย นายภัทรสมบัติ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวหมู มีครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้นจำนวน 21 คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ครูเชี่ยวชาญ 1 คน ครูชำนาญการพิเศษ 7 คน ครูชำนาญการ 1 คน ตำแหน่งครู 6 คน ครูธุรการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน และนักการภารโรง 2 คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นระดับอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนรวมทั้งสิ้นจำนวน 263 คน สีประจำโรงเรียน สีขาวฟ้า สีขาวหมายถึงสัญลักษณ์แห่งความสงบสุขตามแนววิถีพุทธ สีฟ้าหมายถึงสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ ภายในธรรมแห่งเมตตาธรรม ปรัชญาโรงเรียน สุสะสูสาสุดวัฒนี การศึกษาเป็นเครื่องพัฒนาความรู้ คำขวัญโรงเรียน วิชาการเป็นเลิศ ประเสริฐคุณธรรม นำประชาธิปไตย ใส่ใจชุมชน ฝึกฝนอาชีพ ส่องประทีปภูมิปัญญาชุมชน รายงานผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา นายภัทรสมบัติ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวหมู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ผลการปฏิบัติงาน กระบวนการในการดำเนินการในการปฏิบัติงาน ยึดตามกระบวนการการวงจรคุณภาพ PDCA และยึดกรอบนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด และผู้ที่มีส่วนได้เสีย คำนึงถึงหลักการมีส่วนร่วม หลักประสิทธิภาพและประสิทธิผล และการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เป็นแนวคิดในการบริหารโรงเรียนที่เน้นความพึงพอใจ ของผู้รับบริการ และผลักดันให้มีการกระจายอำนาจไปสู่หน่วยงานปฏิบัติให้มากที่สุด ในการศึกษาเน้นการกระจายอำนาจการบริหารและจัดการศึกษาไปยังสถานศึกษา และให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โดยแต่ละด้านมีกระบวนการดำเนินการดังต่อไปนี้ ด้านการกำหนดนโยบาย มีการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา การจัดระบบประกันคุณภาพ และการนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา และกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบายและกลยุทธ์ การสร้างความสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม ด้านการบริหารงานวิชาการ มีการบริหารการจัดการเรียนรู้ การบริหารพัฒนาหลักสูตร การบริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ การจัดการระบบนิเทศการจัดการเรียนรู้ การจัดระบบการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน และการบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ ผลการดำเนินการสามารถบริหารวิชาการได้อย่างครบถ้วนทุกหลักสูตร นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เข้าสอบโอเน็ตทุกคน มีการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา การบริหารจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคลากร การบริหารจัดการสถานที่และสิ่งแวดล้อม จัดบรรยากาศในห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ การบริหารจัดการนักเรียน และจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผลการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศในการนำข้อมูลไปใช้ สภาพอาคารเรียนน่าอยู่ น่าดู น่าเรียน ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ วางแผนพัฒนาตนเอง ด้านความรู้ทักษะ และคุณลักษณะบุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา การส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ และการเป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เป็นผู้นำทางวิชาการ เป็นวิทยากรในการอบรมเพื่อเลื่อนหรือให้วิทยฐานะ การเข้าร่วมประชุมและพัฒนาอยู่เสมอ ด้านงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เป็นคณะนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผล กตปน. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 เป็นคณะกรรมการติดตาม คณะกรรมการพิจารณา แผนโครงการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 เป็นนายกผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ด้านคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริตรักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตน เพื่อแสวงหาประโยชน์ ปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะอุตสาหะตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ รักษาคุณภาพ มาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ รักษาภาพลักษณ์ และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม